โอ้ เอา สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทางช่องสาธิตอีกเนาะครับเนาะ พาพี่น้องมาสูบปลามื้อนี้ เอ้า กับน้องเปรมก็มาพร้อม เอา บ่ต้องฟ้าว บ่ต้องฟ้าว เอา สวัสดีครับก่อนลูก
สวัสดีครับ
เอ้า เจ้าของช่องคือฟ้าวแท้ลูก
นั่น สูบปลาแล้วลงไป
สูบปลา จับปลา พี่น้อง เริ่มใส่ท่อเลย ทีมงาน แน่นอนแฮงทีมงานนี่ ใส่ท่อหางพญานาคพี่น้อง เนี่ย ถือตรงๆ นี่ เอานี่นะ เออ
มันก็ยันไปเลยวะ
เออ
โอ้ สัตว์เจ้าดีเลย
สัตว์บ่
เออ เขาท่า
บอกเจ้าที่เจ้าทางพี่น้อง ยับเข้ามาใกล้ๆ เออ มาหากินให้อยู่ สาธุ เออ เจ้าที่เจ้าทาง ลูกหลานมาหากินหาอยากมาสูบน้ำหาปลามื้อนี้ ก็ขอมันหมานแค่นั้นละ ให้รอดปลอดภัย ห้ามเกิดอุบัติเหตุ อย่าให้มีหยังติดขัด เอา ขออนุญาตเพิ่นเนี่ย เอาเลยเพิ่นว่า จัดเต็ม หมานเลยเหรอ หมานเพิ่นว่า เอา นี่ล่ะพี่น้อง
ไปได้สามบาท
เออ นี่ ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นแหล้วเนาะครับเนาะ นาเฮาก็จริงอยู่ แต่ว่าขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ให้รอดปลอดภัย บ่ให้มีอุปสรรคหยัง การบาดเจ็บอิหยังให้บ่ให้มี น้องเปรม น้องเปรม เอาหนีไกลๆ ลูก โอเล่ โอเล่ ติดเครื่องพี่น้อง เริ่มแล้วพี่น้อง ติดเครื่องแล้ว น้ำจาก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 ออกแล้ว เออ เอาไปเบิ่งใกล้ๆ พี่น้อง
กายมาจับ
เจ็ด โว้ย มันถึงบ่ล่ะนั่นน่ะ
น้ำลึก
ที่ตัวบอด
แอบไปแปด
แสดงว่าอยากอาบน้ำ
ไม่เด้อทั้ง
เออ เอา
เอา ปลาบ่ใหญ่ปานนี้ดอก
ปลาน้ำลึก
เอา
บ่ใหญ่ตาม
ตึกแหไปฟังพี่น้อง
ปลาน้ำลึก
เป็นจังได๋ ว่าลงไปแล้วสิห้าวบ่หรือสิจังได๋
หาแนวกินเที่ยงครับ
เออ
หาแนวกินเที่ยง
จอมไฟเบิ่ง ปลาดุกกัน
อันนี้เอาต้มกินเที่ยง โอ้ย คือบ่ มีแต่ปลาตอง เอ้า ยังไปขึ้นฟังคุณว่านี่
นั่นแหละ
เออ
โดนถาม
อิหยังบาดนี่ อิหยังบาดนี่ จวด นี่
อันนี้
เย้ เสร็จแล้วหนึ่งบาดนี่ นี่ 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 นี่
ไปเลย บ่ทันแล้ว
นึกว่าสิบ่ทัน
ปลาขาว
โอ้ สอง
โอ้ ว่าแล้วว่าปลาขาวว่าซั่นบาดพี่น้อง
สองตัว
เอาสองตัวเฮีย
ปลาโดให้เนี่ย ปลาโดให้
โอ้ ปลาค่อเข้าสองเลยเว้ย
ปลาโดให้เนี่ย
เอ้ย แนวใส่
นี่
ใส่ละถัง
โอ้ย เอาหม้อมาแล้วบาดนี่
ถังวะ
เอาใส่สวิงหั่นเฮ้ย เดี๋ยวไปใส่ให้ ขันย่อถังหนัก
โอ้ย อ้วน อ้วนยังตันคือว่ะ
เอ้า
หนังไผ่จี
ขาดบาดนี่ โอ้ หัวนี่ว่าขาดว่าซั่นบาดนี่
เอาลุงจับ
ทั้งขาดทั้งออก หัว บ่ยังหยังดอก
มาเนี่ย
เดี๋ยวก็ว่าขาด เดี๋ยวก็ว่าออก บ่ยังหยังดอก เซียนหนองจัดการดู อ๋อ เซียนหนองได้ว่า เออ ได้ปลาดุกบาดนี่
นึกว่าสิบ่ทันเว้ย
เอามาแล้วถังบาด
ปลาโดตัวหนึ่งบ่ เอาน้ำใส่จักหน่อย
เซียนหนองได้มาแล้วปลาดุกเหลือง หมอนั่นทั้งออกทั้งขาดว่าซั่น เออ เครื่องปรากฏนี่ โอ้ ป้านี่แหละนี่ ซ่อมมึง
สิแม่นนี่แล้วกันสิรุ่นนี้
เดี๋ยว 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 ย้อนใส่สวิงนี่ครับ เฮ้ย โอ๊ย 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 หางเงียงหรือบ่ล่ะ
ถามคนซะเนาะ
บ่ ย้อนใส่ตักเราเว้ย
บ่ได้หาเงียงนี่น่ะ เออ บ่ได้หาเงียงนี่น่ะ
บ่ได้สน ย้อนใส่ตักเราเว้ย
โอ้ หำบาดด้วยเนาะ
เรียบร้อย พี่น้องได้ต้มแล้ว ไผไปเอาหม้อบาดเนี่ย บ่
ออกซ้ำกระวิ่งอยู่เว้ย
ดังไฟ
ใส่ปลาดู
ยังเหมือนเขา
แม่นขั้นเพิ่นไหน
อ้าว ติดตามพี่น้อง ตึกแหเอาไว้จะต้มก่อน น้ำหมูบ่ง่ายหรอกคือ บาย
สุดแล้ว หอดสองดิ นี่มันไฟเหรอ โอ้ มันขาดออกไปแล้วตัวหนึ่งน่ะ
นี่ได้หกนี่ เออ
ได้หกล้าน มันขาดออกไปแล้วยังวะ
ดังปวดสุด
โอ้ย กูเมียดที่มันดังคู่หวัดเลยยังวะ
เนี่ยแต่ไข่
ปลาแล้วไผ่จวดๆ ว่าหั่นน่ะ ของแท้แต่ตัวน้อยตัวใหญ่ โอ้ย อามเหยียบแหก็ขาดแล้ว
แหก็มีแต่ปลาดูครับ
นี่ ปลาค่อตัวนี่
นี่ล่ะตัวข่อยสูนนั่น
ผมสูนกับปลาดุก ผมเลย
นี่ นี่ นี่
เอาขึ้นโลดแหบาด
เบิดแล้วแม่นบ่
ตัวใหญ่มันออกนะ
เออ
ขาดแหงมา
นี่ล่ะตัวผมว่านั่น
เบิ่งหม่อง มึงเช็คเบิ่งแหก่อน
ขาดที่มุงคือบักอาม
แหได้หกขาด ปลาดุกก่อน
นี่ด้วย ผมบ่ขาด ถ้าบ่ขาดก็แสดงว่า
เบิ่งปลาตองกายไงพี่น้อง
ปลาตองกายที่ปลาตองไหนมุดตัวใหญ่อยู่แต่ว่า
เออ ปลาตองใหญ่ โอ้ ปลาตองกายเลย 2 กิโล
นี่ละ
หม้อนี่ เออ นี่ นี่ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ นี่ ลายจุดเด้ มีลายจุด นี่ ของแท้ ตองกายแล้วนี่ หมาน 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 ไปไหน โอ้ ไปยังวะ เอ้ย สะพอมัน ไข่จวดจวด ปลาโด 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 พี่น้อง ไอ้เหี้ย แม่นแล้วว่านี่ บักใหญ่เลยเนี่ย
ของแท้
ของแท้ ของแท้ เซียนหนองเฮ็ดแล้ว ไปจวดจวดเลย
ฟางนี่ก็ออกแหอยู่นี่
เออ เที่ยวออกแหเขาอยู่เนี่ย แม่นแล้วว่านี่
ขาดแล้ว
โอ้ย แต่พ่อปลามันลอยล้อเว้ย มันกินปลาหน่อยเบิดเนาะ เอ้ย
จับเบิ่งแม่หยังก็คือบ่พอเนาะ
โอ้ กว่า 2 โลแล้วนี่พี่น้องเอ้ย 2 โลบ่อยู่แล้วนี่ เบิ่งเนี่ย เออ ต้อง 2 โลขึ้นแหม เสร็จเซียนหนอง เบิ่งพี่น้อง ของใหญ่อีกแล้ว เออ สัตว์ใหญ่อีกแล้วว่าซั่น
มันออกคักๆ ว่าหั่น
โอ้ มึงมาออกกูเนี่ย ปลาออกมันหมุนออก มันต้องไฟจวดไป
เมี้ยนตีนได้แล้วบ่เหี้ย
บ่ได้จังหวะ
เมี้ยนตีนแล้วบ่ คือสิว่าออก
แล้ว
เนี่ยอีกรอบนึง
ผมอยากมันค่างาแซง
สัตว์ใหญ่ว่าซั่น สัตว์ใหญ่ว่าซั่น
มันไปตามเจ้าชื่อได้บ่หั่นว่าซั่น ข้อยว่ามันออกคัก
นี่เนาะ หวานนี่เนาะ เนาะ อยู่บ่เนาะ ขาดออก
โอ้โห แค่เกิน
เพื่อนมันมีแต่งาแซงนะ
โอ้ย ตำออกแล้วไปจัก
บ่ ผมที่แรกผมว่ามันออกบาดมันไปตามไอ้เลี่ยอีก
เอา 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 เอา
ว่าดีแล้วล่ะ
คือบ่โซนบานนี่ คือบ่โซนบานนี่
แต่งาแซงเลย
โซนแล้วบ่
ปลาดุก
ดุกเอา
แต่ปลาดุกเอาอยู่ แต่ว่ามันบ่แม่นตัวที่ต้องการน่ะ
เออ บ่แม่นตัวนั้น โอ้ นี่เด็ดตัวนี้บ่
คือบ่เอาหมด
ปลาหยัง
นี่ทุน
ปลาคอหรือปลากิโลยบุนี่
นี่ทุนนี่หันนี่
เอามาเอานั่นนี่
เห็นอยู่นี่
ตัวน้อย
โอ้ย คนละเรื่อง บ่แม่นตัวนี้ปลาคออยู่บ่
แม่นอยู่ แต่ว่าของคนละนี่
คนละตัว
เออ เอาคือบ่เอาอันนั้นมาเนี่ยล่ะ คือบ่เอาเนี่ยมาใส่เนี่ยล่ะ เอาเนี่ยมาใส่เนี่ย
ไอ้คนเข้ามาสั่นมันเป็นแนวไหน
แน่ คันเว้านั่นน่ะ
ตัวนั้นมัน
บอกว่าเนี่ยไม่เขาใส่ปลาเนี่ยนั่น
เอาไว้หันให้ได้
โซ่เนี่ย โซ่เนี่ย ตัวเด่นตัวต่ำอยู่บ่เหี้ย
คนละเรื่อง คนละตัว
โอ้ย ปลาค่อกอก เป็น
จับเว้ย
ออกซั่น
ปลาบูเลยครับนี่ ปลาบู ปลาค่อใหญ่มัน
แม่นเด้อพี่น้อง บาดนี้ กับข้าวเที่ยงมาฮอดแล้ว เออ ทีมงานเหล้าขาวตึงเต็มที่ ตอนนี้วันสิขาดเลย เข่งปัญหาหมากตอนนี้
แดดก็แดด
เออ แดดแดดนี่
อย่าลืมกดแชร์ด้วยครับ
เออ นั่น
สาธิต
กันจะกินกับมานี่นะ
<laughs>
บ้านสาธิต
เบิ่งกับข้าวกับน้ำเฮาบาดนี้
อุบล
เออ ของมันบ้านพี่น้องนี่ละ
อันนี้ก็มีอยู่ เล็กน้อย
เออ กินซ้ำนี่ละ
เมียป๋าหาเติมเว้ย
เออ
เบิดปลากินดอกบ้านนี่
ของกินบ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย
สา เมียป๋าหาเติม
คันมีน้ำเก๊กฮวยเลย กินหยังมันก็แซ่บ ทีมงาน ทีมงานนั่น
บอกกินแล้ว
เอฟซีครับ
เออ
เอฟซีส่งสาธิต
สาย สายฝน
ตั้งบ่ขมเลยดอกปลาขาวน้อง
สากลาง
ขนาดเอาขี้ยังใส่ต้มยังบ่ขมอยู่
มึงใส่อยู่เด้อ หำแม่นบ่ใส่อยู่ บ่เป็นหยัง บ่เป็นขมเลย เอ้า เอาหำบ่กินข้าวบ่
กินแล้ว กินแล้ว
โอ้ เอาซั่น ไปซั่น
เอารถ เอากุญแจรถนะบ่าว น้ำแข็งจะสามถุง
อันนี้
โอ้ย อย่าอาย
ก้อย พี่น้อง ก้อย ก้อยปลาขาวครับ
ปลาค่อใหญ่
เออ โอ้ย ปลาค่อตัวโต แขนโป่งนี่ต้มบาดนี่ โอ้ย มันใหญ่โพดไป พูดนะ
เขาเลยเลย
อ๋อ แซ่บแซ่บแซ่บ เอาซิมให้เบิ่งแหน่ นั่น นั่น
โอ้ แซ่บแซ่บ
ยกโป้เลย พูดแล้ว
สองโป้
เออ ก้อยเอาบาดนี่ ผู้นี้ซิมก้อยเบิ่ง แดดบ่ต้องห่วงเรื่องฮ้อนเนี่ย พออยู่แต่ในน้ำ
จะบ่ขึ้นมาเว้ย
เออ เอิ้นบ่อยากขึ้นจากหนองเลย 6 โมงแลงสิ อันนี้บ่ดีนี่พี่น้องสิบกบ่ดูนี่
หมูก็นอนเฝ้าเลย
เออ
ปลาโดก็มีครับ ปลาโด
เออ ปลาโดได้ไป
โอ้ย นี่
2 กิโล
เออ ขาดแหไปหนึ่ง แต่ว่า
บกอยู่
บ่ไปใส่เสียอยู่ในสานี่แหละ เพราะว่า
เอาเปลือกมันนำ
อ๋อ สดสดสด
ปลาขึ้นตม
สดเนี่ยสู้สด
เขาเฮ็ดปีนั้นเฮ็ด
เออ เอ้า ซ่อน โอ้ เอากระจองสดเลย
บ่เป็นหยัง หลายว่าทั้งหลายๆ นี่หลายแล้ว เอาเบิด
เอากินข้าวนำกันแซ่บๆ พี่น้อง
ปลา
เบิ่ง
ปลาค่อหลายเลย
โอ้ย ก็ไปชั่วโมงแล้ว
ขึ้นเฮียนของหัว
ถ้าไปดึกแฮงสิเฮา
เบิ่งสิซ่าเอาให้เบิ่งนี่ คอต้มปลาค่อ
ยังไงเอาสั่น 2 ตัวโล
เออ
กินนะบ่าว
ต้มปลานี่บ่แม่นต้มปลาค่อซ้ำหนึ่งนี่ต้มอีหรอนี่ต้มใหญ่ต้มมี
ปลา โอ้ ปลาธรรมชาติครับ บ่ได้ปลาเลี้ยง ปลาธรรมชาติ
เออ
เอาลงมาปลาดง
เดี๋ยวเดี๋ยวแนวดับข้าวก่อน
เออ เดี๋ยวดับข้าว น้ำเก๊กฮวยไป เออ น้ำเก๊กฮวยไป
เหมือนเลย บอกมันหาสวงบักใดวะ
ปลาข้าวแล้ว
ตัวเดียวนั่นน่ะ
ปลาข้าวแล้ว
ตัวเดียว
จวด
บ่ ปลาดู
บ่เฮ้ย
กวางซ้ำนี่ เจ้ามือเฮียเจ้าอยู่
บางอย่างมัน
ทีมงานห้าหกคนพี่น้อง
อยู่แต่ตีนแสะ ตีนแสะ
แดด โอ้ย เบิ่งว่าเป็นเรื่องแดดนี่พุ้นล่ะ เหลื่อมยุบๆ เลย
แดดกักแดดนี่
ตาย ตาย ตาย
บางมันสิ
ฟ้าวกินฟ้าวโตนน้ำบาดนี้
ฝนตกหน่อยเนาะ
เอ้ย เออ ก่อนฝนตกหนักกว่านี้
โอ้ย บ่ต้องเว้า
มื้อนั้นเฮามาฝนบ่ตก กลางคืนมันตกบาดนี้
40 ครับ บ่แม่น 35 เด้
เออ
อยากอายดิ
อันอุณหภูมิบ่เลยจังใด 40 มัน
40 ดีกรี
โอ้ย เว้าเรื่องอุณหภูมิพุ้นเว้ย ว่านี่ไปเว้าเรื่องดีกรี
บวกกันพอดีนะ เป็น
เออ ว่าอยู่ใต้ 35 ครับ
เออ มานี่ 40 เลย
เจอ 40
เออ เป็นไดบาดนี้ดิ
ไขมัน
ฮ้อนแฮงว่ะ
ไขมันลวก
ไขมันละลายเลยอะ
แต่นั่นก็
เฮียเจอ
ศูนย์บ่ได้บาด
เนี่ย
40 ลูกหนึ่ง
ก้อยปลาสดๆ ครับพี่น้อง
นั่น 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 นั่น
นี่เห็นบ่
จวด เป็นไดบาด
บางหัวก็ร้องเลยบาด ร้องเพลงเลย
เป็นไดแซ่บบ่
แซ่บครับ แซ่บ แซ่บ
กัดใส่ กัดใส่ หัวหอมเนี่ย
กระโดนน้ำครับ
ผักกระโดนเอามา
บอกเพลงเขาเนี่ยเฮ้ย
มาใกล้ๆ หมู่เนี่ย ผักกระโดน
บอกเพลงเขาเนี่ย
ผักกระโดน กินอยู่ท่งไฮ่ท่งนาจังซี่แหละพี่น้อง
กินตากแดด
เออ บ้านเฮามันก็ซ้ำนี่แหละ
กลางทาง กลางทางเลย
มาเด้อพี่น้อง อยู่ทางไกล ทำงานทางไกล ต่างประทงประเทศ
เขาขึ้นหลายอยู่
เออ มากิน
ก็เรียกว่าลอยจะหู้นี่
หน้าเฮียสาครับ
ย้อน
พี่เฮียสา บ่เฮียสาครับ บ่เฮียสาธิตครับ
เนี่ยก็ลูกชาย
5 ปีแล้วบ่ทันได้สูบจักเทื่อ
ลูกชายลาว ลูกชายลาวว่าไปสาขาเหย้า จะเป็นลูกไผวะ ลูกเป็นสาขาเหย้าได้วะ
5 ปีแล้วครับบ่ทันได้สูบ
เบิ่งแดดพุ้นนะ เฮ้ย
ปลาธรรมชาติ
โคตรแดด โคตรแดด สิกินข้าวแล้วบ่นี่ ฮ้อนปานนี้
มันแดดเนี่ย
เออ ก็มันก็รอเทื่อละทง
บ่นี่เลยนี่ เพิ่นนี่บ่ใส่จักคำเลยนี่ ถึงแล้ว
เฮีย เฮีย
เออ ไกลแล้ว
สดนะครับ สดนะ
นะ
มันก็รอส่งที่ได้
ซิม
เฮ้ย ผู้สาวรอส่งเหรอ
ใช่ ลูกบ่กิน
เด้อ ซ้อนบ่มี
มื้อนั้นน่ะออกมา
ไปส่ง บ่เป็นหยังครับ
ตัวนั้นซ้อนพ่อเฒ่าเด้นี่
ไปส่งบัดนี้อีหยัง เอาเพิ่นไปหา
โอ้
ไปเอาขึ้นนอนอู่บ่ได้
แซ่บอีหลีตัวเนี่ย
ว่า
ของป่าเนาะ
อ๋อ ติโถเบิ่ง เอาจักอันข้ามเบิ่งอันนี้ ปล่อยพี่น้อง
เอาหลายคำเลย
โอ้
แก่แสบต้องเอ๊ะทำไมเห็นว่า
เฮ้ย มึงเข้าใจแน่สิลูกน้อง
เอาคำยังไงครับ
เฮ้ย
นี่
จวด
เออ
ตัวฮ้อนเนี่ย เพราะว่าไฟไหม้ป่า
กินความฮ้อน
กลางมัน
กินความฮ้อน ซ้อนความเมา
ครับ
ป้อมผักเคยจังซี่ เมียงผัก เมียงผัก
ยำที่ดัง
โอ้ จั่ว จั่วนี่ หลายแห่งเลยตา
ยำจั่วจั่ว
เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ
เออ
คำใหญ่ๆ อะ
เออ
เมียงผัก
แซ่บเลย
ครับพี่น้องเอ้ย
ยังอยู่บ่ อยู่ตอนนี้ยังอยู่บ่
อีกประมาณ 3 ชั่วโมงเนาะเฮียเนาะ
พุ้นเนี่ย
น้ำจังสิบกว่า
เออ ถ้าติดตามกันตอนเก็บปลาพี่น้องบาด
ได้
เอ้า กินข้าวก่อนพี่น้อง ติดตามกันยาวๆ ถ้าเบิ่งผลงานบาด
ขอบคุณครับ
เอา ใกล้สิสรุปแล้วพี่น้อง รถอีแต๊กๆ สายพานขาดบาดนี้ น้ำบ่ขึ้น <laughs> หว่านแหไปฟาง ค่ำพร้อมพี่น้อง เบิ่งตะเว็น เออ เบิ่งตะเว็นเนี่ย แดงจึ่งขึ่งอยู่อะ นั่น
พวกสิกลับเมือบ้านละ
สายพานขาดทั้งสอง
เออ มีแต่แนว เอ้ย น้ำยังเพียงตุ้มข้องนี่บาด
ห้วยน้ำเด้ จังเพียงตุ้มข้องอีหลีเด้ครับ นี่แหละ น้ำกูแค้นจังซี่ล่ะ สาเขาจกไว้ ไผไปจก
ครับ
แต่ว่าน้อยใจอยู่พยาบาล
ปลาก็ได้ไปแน่ล่ะพี่น้อง ต้มกินมั่ง เผากินมั่ง ก้อยกินมั่ง เอาขึ้นเมือให้เขา
เขามองแล้ว
คั่ว เฮ็ดปลาแดกติ ยังไงได้
กวดที่เขาที่มองสองสัตว์สามสัตว์เขาก็กวด กวด
บรรยากาศ
กวดเลย
ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้อง
กวดขึ้นมาแบบเขาก็ไปซ้ำ
ยังบ่ทันเขียว นี่ตะเว็น สิ 6 โมงแล้วไปยักนี่
เขาได้มือแล้วที่ยอดมันทีมๆ นะได้ 3 โลทุกพรุ่งนี้
ลอยเลย สายพานขาด รถแต๊กๆ ดูดบ่ขึ้น ไปซื้อสายพานกลับมา มืดเป๊กพี่น้อง
เขาว่านที่แกไว้ เขาก็เนี่ยที่สถานหนึ่ง เขาก็งมหอยออก
เอาครับ ฝากพี่ต่อน้องไว้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ คลิปหาปลากินข้าวป่าคือเก่า ทางช่องสาธิตก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป เบิ่งเพื่อความบันเทิงพี่น้อง ชิวๆ สบายๆ ครับผม สำหรับมื้อนี้ก็อำลาพี่น้องเพียงเท่านี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ
เป็นดีเจ